ครับวันนี้เรามาตัดคะน้ากันนะครับ เป็นคะน้าฮ่องเต้นะครับคะน้าฮ่องกงนะครับนี่ตัวต้นอกอวบสวยๆเลยทั้งนั้นเลยครับ ต้นกำลังงามเลยพี่น้องนี่ มันจะอวบอวบตัดแล้วแหละเนี่ย ไม่มีมือถ่าย <laughs> ตัดเมื่อกี้นะครับนี่ เราจะไปผัด เราตัดอย่างเงี้ยเรา เพื่อให้มันเอ่อ มันจะแตกยอดมาอีกนะครับถ้าเราตัดเนี่ยตัดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย งามๆเลย นี่คะน้าคะน้า คะน้าฮ่องกงนะครับพี่น้อง บางคนเขาก็เรียกคะน้าฮ่องเต้นะ คะน้าฮ่องกงอ่ะเดียวกันนั่นแหละครับ ปลูกเองในกระถางเนี่ย ไอ้นั้นกวางตุ้งปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้หมดไปแล้วอันนี้ เหลือคะน้าคะน้ามันโตช้ากว่า นี่ แล้วเราจะเอาไปผ่าต้นอวบสวยมากเลย ใส่ปุ๋ยไอ้นั่นปุ๋ยขี้ควายแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับนี่ ไม่ได้ใส่สารเคมี นอนนอนเริ่มเจาะแล้วเนี่ย ต้นสวยมากอวบ มันอวบเนี่ยเนี่ย ลำต้นมันอวบอวบ ครับ มีกระถางเนี่ยเลิกปลูกต้นไม้ครับเอามาปลูกผักปลูกอะไรได้กินนะครับนี่ อันนี้ ตรงนี้เคยปลูกกวางตุ้ง เก็บไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เหลือคะน้า คะน้าถ้าเราตัดมันแตกแตกยอดมาใหม่นะครับ อันนี้เราจะไปผัด น้ำมันหอย